ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของ Random นะคะ กับหัวข้อลิขิตฟ้าทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก รักใหม่ที่กำลังเริ่ม กับรักเก่าที่ผูกพันแล้วเขาก็กำลังจะกลับมาทำยังไงดีคะ มีหลายๆคู่นะคะ ที่อาจารย์เคยดูดวงนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วมันเลือกไม่ได้จริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารักใหม่ที่กำลังเริ่มก็อาจจะไปในทิศทางที่ดี แต่รักเก่าที่ผูกพันก็กำลังกลับเข้ามา และมีหลายๆคู่นะคะ ที่ไม่สามารถฝืนความรู้สึกให้ไปต่อกับรักใหม่ได้ ยังขอกลับไปอยู่กับรักเก่าที่กลับมาอีกครั้ง บางคนก็ตัดใจได้ไปสู่หนทางของรักใหม่ แล้วก็ไปเรียนรู้กันใหม่ในอนาคตของแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้ค่ะ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะคะ คลิปนี้จึงทำขึ้นเพื่อให้กับชาวธาตุดินโดยเฉพาะนะ ชาวธาตุดินที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ประกอบไปด้วย 3 ราศีนะคะ ราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรได้เลย ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ลัคนาพฤษภ ลัคนากันย์ คุณสามารถมาชมคลิปนี้ บางทีเนาะ มันอาจจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ หรือกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะ มา ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุดินและยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาฟังในรูปแบบของความสบายใจอยากฟังนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงเราแต่เราอยากฟังนะคะ ก็เรียนเชิญนะ เราจะมาไปฟังเรื่องราวที่ไพ่จะบอกคุณกับรักใหม่ที่กำลังเริ่มก่อน ว่ามันเป็นยังไงในสายตาของคุณนะคะ เราจะสื่อสารตรงตามความรู้สึกที่ไพ่ออกมานะคะ จะไม่มีการบิดเบือน ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เรามาเริ่มกับ เขาเรียกว่าเริ่มกันที่รักใหม่กันก่อนนะคะ รักใหม่ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่น่าเรียนรู้นะคะ น่าค้นหามากๆนะคะ แล้วเขาก็แสดงพลังถึงความตั้งใจนะ ที่จะเข้ามาในอารมณ์และความรู้สึกที่จะเกี่ยวพันกับคุณให้มากๆ มันเหมือนเขาตั้งใจพยายามที่จะให้คุณสนใจเขา แล้วก็พยายามที่จะเอาหัวใจของคุณมาครอบครองให้ได้ ถ้าคุณเห็นหน้าไพ่จะรู้สึกถึงใครสักคนหนึ่งที่พยายามที่จะหยอดเหรียญแล้วก็ใส่ใจใส่พลัง ใช้ทุกเทคนิคใช้ทุกความคิดเพื่อที่จะให้ตัวหนีบสิ่งมีค่าหรือหนีบลูกบอลหรือว่าหนีบอะไรก็ตามที่เขาอยากได้ เขายอมเต็มที่เพื่อสิ่งนั้นมา นั่นหมายถึงข้อมันเขาเรียกว่าหมายถึงเขาพยายามทุกอย่างค่ะ เพื่อให้ได้หัวใจของคุณนั่นเอง เพื่อให้ประสบความสำเร็จที่สามารถจีบคุณสำเร็จด้วย คือรักใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วก็ พยายามอย่างสุดความสามารถในทุกๆรูปแบบ เพราะอยากเข้ามาในหัวใจของคุณจริงๆ แสดงถึงความตั้งใจนะคะ เราไปดูว่ารักใหม่เนี่ยเกณฑ์ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเป็นราศีอะไรนะ มีความเป็นไปได้นะคะที่จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ไม่ใช่นะ เป็นราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎ เป็นราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ นักษัตรที่เข้ามาเกี่ยวพันนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของนักษัตรขาลเถาะ มะเสง วอก มะโรง จอนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวพันในดวงชะตาในรอบนี้ ตรงอย่างใดอย่างหนึ่งได้ค่ะ บางคนนะคะ ตรงแค่ราศีถือว่าใช้ได้ บางคนนะคะ ตรงนักษัตรนะคะ ถือว่าตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นคำทำนายของคุณแล้วเนาะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า พลังงานเนี้ย มันสอดคล้องกับเลข9ด้วย อาจจะมี9เข้ามาเชื่อมโยงนะคะ 9 ในที่นี้อาจจะเป็นในตำแหน่งของวันเดือนปีเกิดนะคะ อาจจะมีความเกี่ยวพันกับคำว่ากันยายน อาจจะเลข9นี้อาจจะเป็นวันที่เขาเข้ามาหาเราวันบอกรัก วันสนใจเรา หรือวันเกิดเขาหรืออาจจะเป็นตัวเลขอยู่ในชั้นที่เขาทำงานนะคะ หรือว่าเลขที่บ้าน เลขคอนโดนะคะ 4 ตัวหลังรถยนต์นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นตัว2ตัวสุดท้ายของเบอร์โทรศัพท์เขาก็ได้นะคะ เลข9มีความเกี่ยวพันกับเขากับเรานะคะ ทีนี้ถามว่า เขารักคุณไหม อันนี้เป็นพลังงานที่เขามองคุณเป็น Queen of Cups นะ เขามองคุณเป็นพลังงานแห่งความสุข คือเขาเต็มที่มากๆนะคะอ่ะไปดูว่าความรักใหม่ของคุณน่ะจะมีความอบอุ่นแค่ไหนนะ บางครั้งคลิปนี้มันอาจจะเป็น สถานการณ์ของการเล่าเรื่องนะคะ เป็นเรื่องราวที่อาจกำลังเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ หรือเป็นปัจจุบันและคาบเกี่ยวอนาคต อาจจะเป็นช่วงอดีตที่คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ หรือจะมาฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้ เกณฑ์รักใหม่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เขาผิดหวังในรักมาเหมือนกันเนาะ แล้วเขาก็รู้สึกถึงการสูญเสียความรัก เวลาที่เขาจะมีรักครั้งใหม่เนี่ย เขาก็จะเต็มที่ในทุกๆรูปแบบของความรัก ดีไม่ดีคุณอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเจอคนที่อกหักช้ำรักมาหมาดๆด้วยก็ได้นะคะ และพอวันหนึ่งเขาไม่ได้มาเจอคุณและเข้ามาผูกสัมพันธ์กับคุณเขาจึงเดินหน้าเต็มที่ที่จะ เขาเรียกว่าอยากจะพิสูจน์ความรักที่เขามีต่อคุณอย่างมากๆนะคะ และสิ่งไหนที่มันคือความผิดพลาดที่เขาเคยทำให้ความรักของเขาในอดีตมันพัง เขาเลือกที่จะไม่ทำมันอีกครั้ง ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำในเวลาปัจจุบันที่เขาเจอคุณคือเขาจะใส่ใจเต็มที่นะ ใบที่2ค่ะ และเขาก็จะพยายามให้ตัวเขาดูมีคุณค่ามาก ไม่ใช่ว่าเขาจะมาพิชิตใจอย่างเดียว แล้วไม่สามารถดูแลคุณได้ ด้วยความที่เป็น King of Swords เนี่ย นั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีตำแหน่งของหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีองค์ความรู้ความสามารถนะคะ มีฐานในเรื่องของหน้าที่การงานกับฐานทรัพย์ที่อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลย ใช้ได้ดีเลยทีเดียว King เลยนะ ในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของเขาอะนะคะสำหรับรักใหม่เนี่ยเขามีความสำเร็จในทุกๆรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการเงินการทองรวมถึง เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถอนาคตของเขาก็ดีเพียงแต่ว่าสิ่งเดียวที่เขาขาดตกบกพร่องก็คือความรักที่มันไม่เคยสมบูรณ์แล้วก็ไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จเลยซึ่งตรงเนี้ยเขารู้ซึ้งอยู่ตลอดเวลาแต่เขาก็ไม่เคยที่จะ เขาเรียกว่าไม่เคยที่จะกลัวเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ทุกการเริ่มต้นใหม่นะคะรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะพยายามทำให้ดีที่สุดเสมอนะคะทุ่มเททั้งหัวใจและทุ่มเททั้งการดูแลเอาใจใส่ด้วย ใบต่อมาค่ะ The Moon เขาไม่อยากเสียความรักเขาไม่อยากคบแล้วเลิกหรือว่าคบแล้วก็ไปกันไม่ได้เขาอยากได้คุณที่จริงจังและจริงใจนะคะดังนั้นถ้าคุณเจอความรักครั้งใหม่หรืออาจจะกำลังเจออยู่นะคะนั่นหมายความว่าคนที่อยู่ในราศีหรือว่านักษัตรนี้นะคะกำลังมากๆที่จะเรียนรู้แล้วก็เอาใจใส่คุณอย่างมากๆนะคะทุ่มเทมากๆด้วยเขาสามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งพี่เป็นได้ทั้งแฟนเป็นได้ทั้งสามีเป็นทั้งภรรยาคือเขาสามารถเป็นได้หมดในทุกๆความสัมพันธ์ที่เขาอยู่กับคุณเขาสามารถที่จะรับฟังคุณได้แล้วก็สามารถที่ให้คุณสอนเขาได้ในเวลาเดียวกัน ดีไม่ดีความรักในเกณฑ์นี้อาจจะมี อาจจะเป็นความรักที่ อาจจะมีเรื่องราวของอายุเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ดูแล้วเขาน่าจะมีอายุที่มากกว่าคุณด้วยซ้ำจนเขาสามารถผ่านทุกๆรูปแบบความรักมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะแล้วเขารู้แล้วว่าความรักที่ดีก็คือเต็มที่ให้กับมันจะได้ไม่เสียใจเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วเขาทำเต็มที่จริงๆ เขาจะประคองความรักอย่างเต็มความสามารถ รักครั้งนี้ยังคงต้องพิสูจน์นั่นหมายความว่าถ้าชาวธาตุดินกำลังตกในสถานการณ์ของลิขิตฟ้านะคะทำให้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกนั่นหมายความว่ารักใหม่เนี่ยเขากำลังแสดงถึงความชัดเจนที่เขารู้สึกรักแล้วก็ทุ่มเทให้กับคุณแต่ความชัดเจนนั้นน่ะอาจจะยังไม่มากพอในสายตาของคุณนะเพราะไพ่อ่ะมันเหมือนการรั้งรอมันเหมือนการ พิสูจน์มันเหมือนการรอดูมันเหมือนการที่คุณกำลังอยู่ในช่วงของการดูเขาว่ามีความสม่ำเสมอแค่ไหน แต่สิ่งที่คุณสัมผัสได้กับรักใหม่ก็คือความชัดเจนของเขานะคะต่อให้คุณเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายเขาก็รักในสิ่งที่คุณเป็นรักในลูกของคุณที่ติดคุณมานะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยความรักไม่ได้มีข้อแม้ใดๆเลยเพียงแต่ว่าเขาขอให้คุณรักเขาจริงแล้วเขาก็รักคุณจริงแต่ว่าในช่วงเวลาของสถานการณ์ในเรื่องของรักใหม่เนี่ยมันเหมือนช่วงเวลาของการดูกันดูใจกันอยู่และอาจจะเป็น ระดับการดูใจแบบระดับต้นๆด้วยมันอาจจะไม่ได้เน้นหนักไปถึงขั้นว่าจะตัดสินใจเลือกรักใหม่เนาะมันจะเป็นการช่วงดูพฤติกรรมซึ่งกันและกันดูว่านิสัยใจคอเราเป็นยังไงแต่คุณมองเห็นถึงความตั้งใจจริงอะนะคะที่เขามีต่อคุณและดูแล้วว่าเขาน่าจะมีวุฒิภาวะหรือมีความ แก่ปีกว่าคุณด้วย ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นการดูจริงๆ มันเป็นการดูถึงความสุขว่าเราสัมผัสได้ถึงอะไร เราสบายใจที่เราได้มีเขาอยู่หรือเปล่า มันเป็นการรอดูสถานการณ์ว่ามันยังคงสดใสอยู่แบบนี้หรือเปล่า นี่คือพลังงานของความรักใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องตัดสินใจ แต่กำลังดูพฤติกรรมของเขาอยู่นะคะ ทีนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่เราก็อยากจะลองเรียนรู้เนาะ อยากรู้ว่ารักใหม่จะเป็นยังไง ในจังหวะนั้นค่ะ ลิขิตฟ้าก็เหมือนเล่นงานเราเนาะ บางคนที่เป็นลูกดวงของผู้ทำนายนะคะ เขาก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ เราเป็นผู้ทำนายเราก็ได้แต่บอกเขาว่ามันจะ อาจจะ ทุกข์ใจในเรื่องเดิมๆกับคนรักเก่าได้นะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วย เขาเรียกว่าภพปัจจุบันนะคะ เวลาปัจจุบันเป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องของผู้ดูนะคะ ดังนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะตัดสินและกะเกณฑ์กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะคะ ต่อให้มีใครทักท้วงนะคะ ถ้าเรารู้สึกแบบไหนเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ โอ้โห รักเก่าดูไพ่ใบนี้ เรามาเปิดในตำแหน่งของรักเก่าด้วยไพ่ชุดใหม่นะคะ เราจะไม่ใช้ไพ่ชุดซ้ำกับรักใหม่ รักเก่าขึ้นมาเป็นเจ้าสาวที่ปิดผนึกนะคะ เจ้าสาวที่ไร้ความสุขนะคะ ปิดหน้าปิดตานะ คือต้องยอมรับว่าในตำแหน่งที่อาจารย์วางคือรักเก่านะคะ เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น อาจารย์จะพูดถึงรักเก่า รักเก่าในที่นี้มันมีความผูกพันมานาน ไม่แปลกเลยค่ะว่าความผูกพันนี้มันอาจจะทำให้คุณลังเลได้ เพราะว่าความผูกพันนี้เต็มไปด้วยพันธสัญญาของการมีชีวิตคู่ การลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน การ มีพันธะผูกพัน การแนะนำของแต่ละฝ่ายของครอบครัวแต่ละฝ่ายเป็นอย่างดี หรือแม้กระทั่งการพูดคุยไปถึงเรื่องสำคัญคืองานวิวาห์งานมั่นหมายไปแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายอะค่ะ มันเหมือนเราเป็นไม้ขันหมากยังไงอย่างนั้นเลยอะมันเหมือนเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนก็คือเราไม่ได้กลัวที่อยากแต่งงานหรอก แต่ว่าเขาไม่รักษาพันธสัญญา เขาปล่อยมือเราทำให้สัญญาต่างๆนั้นมันพลังคืนลงไปเนาะ คุณก็เลย อยู่ในภวังค์อารมณ์นี้ นั่นหมายความว่ารักเก่าอาจจะพังในเรื่องของสัญญาใจที่คุณกับเขาเคยให้กัน จะรักเดียวใจเดียว จะแต่งงานกันในอนาคต แล้วมันเป็นไปไม่ได้ จะรักเดียวใจเดียวแล้วมันเป็นไปไม่ได้ หรือแม้กระทั่ง บอกว่าจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ สุดท้ายเขาก็ไปกับคนอื่น บอกว่าอย่าคบกับคนนี้นะ อย่าไปสนิทสนมกับคนโน้นนั้น สุดท้ายเขาก็ห้ามใจตัวเองไม่ได้ และมันก็จบที่เราสองคนไปกันไม่ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ บ่งบอกว่าตัวเขา ตัวรักเก่าของเขาอะนะคะ คือตัวเขาอะ เป็นคนที่ไม่มีใครสามารถที่จะไป คือเขาเป็นตัวเขา เขาอยู่บนพื้นฐานของความชัดเจนของการตัดสินใจของเขาเป็นหลัก เขามองว่าเขาตัดสินใจถูก ต่อให้สถานการณ์นั้นมันจะทำให้คุณต้องเสียน้ำตา แต่เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูก อาจารย์จะไม่เปิดนักษัตรกับราศีนะคะ เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ารักเก่าของคุณคืออะไรนะคะ และใช่เขาหรือเปล่าคุณก็รู้ดีจากสิ่งที่เรากำลังจะพยากรณ์นะ เขามีปัญหาตรงที่เขาและเขาก็ไม่ฟังใคร เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจว่าเขารู้ดีกว่าคุณนะคะ แล้วมั่นใจว่าเขารู้แล้วว่าตอนนี้เขาไม่ได้รักคุณแล้ว และปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตาม คุณเป็นผู้รับสถานการณ์ รับผลของมัน เกณฑ์การตัดสินใจอยู่ที่คนรักเก่าของคุณนั่นเอง เขาเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเอง ทั้ง พออาจจะเป็นช่วงที่ความรักเก่าของคุณมันผ่านเวลามาเนิ่นนานเนาะเขาเลยรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาสัญญาก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เวลานี้เวลามันเปลี่ยนใจคนมันเปลี่ยนไปแล้ว และมันบ่งบอกว่าตัวเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน บางทีตอนแรกดูเหมือนดีกายไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะ ทุกอย่างเลยก็ได้ แต่ก่อนเขาไม่เจ้าชู้ แต่ทำไมตอนนี้เขาเจ้าชู้ แต่ก่อนเขาเป็นคนที่ ไม่ คอยฟังเรา แต่ตอนนี้เขาไม่ฟังเราเลย เชื่อมั่นแต่ตัวเองเป็นหลักแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะเขาเป็นไพ่ดาบคู่มาเลย คือยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง กับ2คิดจะทำอะไรมองว่าเอาตัวเองเป็นหลักเสมอ ไพ่เดทค่ะ แต่เป็นไพ่เดทที่ดูสว่างกว่าทุกใบ กว่าทุกสำรับเนาะ ไพ่เดทคือการเกิดแก่เจ็บตายเนาะ ในเป็นลักษณะของการพอคนเราฝังศพตายไปแล้วมันก็สิ้นสุดเนาะ แล้วก็เข้าสู่ภวังค์ของการเกิดใหม่ ดังนั้นไพ่เดทจึงเป็นพลังงานที่เหมือนการเกิดใหม่ ดังนั้นตัวเขาเนี่ยถ้าคิดจะจบก็จบเลย ถ้าคิดจะไปต่อ ก็ไม่ไป ถ้ารู้สึกไม่มีความสุข เลือกที่จะจบแล้วไปเจอเส้นทางใหม่ที่เขาอยากเจอดีกว่า นั่นคือความอารมณ์และความรู้สึกของเขา เขายังคงเป็นคนที่อยู่บนพื้นฐานของเป็นนักรักนะคะ หรือเป็นคนเจ้าชู้ มีความกุ้มกิ่มนะคะ เป็นคนที่ friendly แล้วก็ welcome ทุกคนโดยไม่ขัดศรัทธา ดังนั้นเขามีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ และอาจจะเป็นไปได้ว่าณตอนนั้นน่ะที่เขาเลิกกับคุณไปอะนะคะ เขาก็ยังคงแบบว่าอาจจะเจ้าชู้ไปเรื่อย แล้วสุดท้ายปลายทาง เขามาสำนึกและรู้แล้วว่าคนที่รักเขาที่สุดก็คือคุณ และเขาก็เลยอาจจะกลับมาแล้วใช้คำพูดที่ สะกิดต่อมความรู้สึกของคุณก็คือความเป็นเจ้าสาว ความเป็นเจ้าบ่าว คำว่าครอบครัว ดังนั้นถ้าคุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วเลิกกัน เขาจะมาพูดในเรื่องของการเติมเต็มคำว่าครอบครัว แต่ถ้าคุณเป็นคู่รักเขาจะกลับมาอีกครั้ง และพูดในจุดอ่อนคุณคือ เขาจะกลับมาขอคุณแต่งงาน แต่ถามว่านิสัยเขาจะเปลี่ยนได้ไหม มันคงเปลี่ยนยากนะคะ เพราะเขาเป็นคนแบบนี้ มันถูกจารึกลงไปในตัวเขา นั่นหมายความว่าไม่ต่างอะไรค่ะ กับรอยจารึกที่เขาแต่งแต้มเป็นรอยสักนะคะ คือเขารักและพิสมัยในสิ่งที่เขา คือมันเป็นนิสัยโดยธรรมชาติของเขาไปแล้วเนาะ เราห้ามสิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งชอบบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ ดังนั้นพฤติกรรมนิสัยเขาอาจจะแค่สงบแต่อาจจะแค่ดูสงบและดูปลอดภัยและดูสดใสเหมือนไพ่ตำแหน่งนี้ แต่หลังจากนั้นเขาก็อยู่ในจุดที่เป็นนิสัยปกติของเขานั่นเอง อาจารย์มองว่าแฟนเก่าที่กลับมาหาคุณในรอบนี้อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ โดยอาจจะให้พันธสัญญาในเรื่องของการแต่งงาน การกลับมาเติมเต็มครอบครัว และการหยุดเจ้าชู้ แต่ที่ไหนได้หยุดไหม ไม่หยุดค่ะ
มั่นใจได้ยังไงคะว่าไม่หยุด มั่นใจโดยไพ่ตำแหน่งนี้ค่ะ พลังงานที่ถูกจารึกมันอาจจะจารึกอยู่ในคำว่าธรรมชาติของเขา ธรรมชาติ ขอใช้คำว่าธรรมชาติเนื้อแท้ของการเป็นตัวตนของเขาเลยก็ได้ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าสันดานนะคะ ไปต่อนะคะ นั่นไง เวลาที่เขาไป hang out ปาร์ตี้อยู่ในกลุ่มก้อนของเขานะคะ เขาก็จะไหลไปกับความสนุกความสุดเหวี่ยงของเขา เขามองว่าตัวเขาคือความสุข เขาทำอะไรมีความสุขก็คือทำ ณ ตอนนี้เขารู้อยู่แล้วความสุขของเขาคือการกลับมาง้อคุณและได้คุณกลับคืนมา แต่ถามว่าจะให้เขาเลิกนิสัยความเป็นตัวเองของเขา คุณไม่สามารถบังคับเขาได้ แต่เขาก็บอกว่าการกลับมาเติมเต็มครั้งนี้เขาจะทำให้คุณมีความสุข เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ เขาจะดูแล แล้วก็จะทำให้ความรักของเราเนี่ยมันมั่นคงขึ้น แล้วก็ทำให้คุณใช้ชีวิตที่สบายขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะกลับมาครั้งนี้หนึ่ง ทำให้เขาจะปรับเนื้อปรับตัว เขาจะใช้จุดอ่อนนี้นะคะ ปรับเนื้อปรับตัว แล้วก็สัญญาใดที่เคยทำกับคุณไว้จะทำให้มันแล้วเสร็จ แล้วก็กลับมาดูแลครอบครัวใหม่ แต่คำว่านิสัยส่วนธรรมชาติของเขาอะ ถ้าดูตามตำแหน่งดวงไพ่เนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยน ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็คงยังเจ้าชู้อยู่ กลับมารอบนี้ค่ะ หวังจะให้คุณให้อภัยจริงๆ เขารู้จุดอ่อนคุณทุกอย่าง เขารู้ว่าจิตใจของคุณต้องการอะไร อาจจะมีความผูกพันกันมานานจริงๆนะคะ จนสามารถคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันได้หลายๆเรื่อง แล้วเขาก็จะเอาเรื่องเหล่านั้นมาเป็น สิ่งที่มาเป็นสัญญาใจให้คุณใหม่อีกรอบหนึ่ง ไพ่ใบสุดท้ายแล้วมันก็จะจบแบบนี้หรือเปล่า คือ คุณจะกลับไปเจ็บซ้ำในเรื่องเดิมๆ ในเมื่อวันหนึ่งที่มันเขาชินแล้ว คุณจะเจ็บอีกหรือเปล่า นี่คือไพ่ของคุณ แล้วคุณดูไพ่ในตำแหน่งนี้
หดหู่เนาะ นั่นหมายความว่า ตัวคลิปนี้นะคะจะไม่ได้มีการฟันธงจะไม่มีการ เลือกสิเลือกคนนี้สิเลือกคนนั้นสินะคะผู้ทำนายมีหน้าที่ทำนาย คุณหรือว่าดวงคุณหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณเข้ามาฟังด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามาคุณมีสิทธิ์ฟันธงด้วยดวงของตัวเองเลือกด้วยตัวเองเพราะว่าผลของการเลือกมันจะมีในหลายๆรูปแบบซึ่งคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคุณ แต่พยายามจะแยกออกมาว่ารักใหม่เนี่ยมันกำลังเริ่มต้นเรียนรู้ซึ่งเขาก็ต้องทุ่มเทและคุณก็กำลังรอดูแต่คุณยังไม่ได้ให้ใจแบบ 100% แต่รักเก่าเนี่ยคุณยังคงอยากได้วันสำคัญสำคัญหรือว่าเรื่องราวคุณยังมีความผูกพันคุณมีถ้วย5คือรักที่ตัดไม่ขาดก็คือความมีเยื่อใยนั่นเอง รักเก่ามีเยื่อใยกันแล้วคุณจะทำยังไงในเมื่อเขากลับมาแล้วพูดถึงเยื่อใยนั้นใยรักใยสัมพันธ์นั้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วรักเก่าก็อยากจะกลับมารื้อฟื้นใยรักกับคุณด้วย แต่ว่าคุณก็ยังคงกลัวว่าวันหนึ่งมันจะจบด้วยการคุกเข่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าอีกรอบกับเรื่องราวของความเจ้าชู้ของเขาความไม่รู้จักพอหรือเปล่า อันเนี้ย คุณต้องเป็นคนเลือกเนาะว่าคุณต้องการ แบบไหนนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะจึงเป็นเรื่องราวที่ไม่มีจุดลงตัวแต่คุณจะทำให้มันลงตัวได้ก็คือคุณต้องเดินไม่ว่าซ้ายไม่ว่าขวาคุณก็ต้องเลือกนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานที่กำลังให้แนวคิดกับคุณแล้วรู้สึกมันใช่สำหรับคุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S นะคะที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นนะคะช่องปุ่มนี้นะคะสามารถเลื่อนขึ้นเพื่อไปยังจุดที่คุณอยากจะสนับสนุน โดยตรงเลยอะกับอาจารย์อยากให้แบบว่า เอ็นดูอาจารย์เนาะก็สนับสนุนกดปุ่มเลื่อนระดับของการสนับสนุนช่องได้เลยหรือใครจะแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเนาะแชร์เป็นผู้ให้แชร์เพื่อเปิดดวงแชร์เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าถ้าใครอึดอัดเหมือนเราอยู่แบบนี้สถานการณ์ลิขิตฟ้าแบบนี้ให้เขาได้มีข้อมูลหลายๆทางทั้งทางโลกแล้วก็ทางการดูดวงนะคะก็แชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูได้เลยวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้อาจจะให้แนวทางแง่คิดบางมุมแล้วก็ไพ่ก็ได้เล่าเรื่องจนถึงจุดที่คุณต้องเลือกแล้ววันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ